สวัสดีค่ะ ลูกเกด เมทินีกิ่งพยงค่ะ
สวัสดีครับ พาร์คครับ
สวัสดีค่ะ นี่ Pangina Heals ค่ะ
นี่คือรายการ Meet&greet ค่ะ
Meet&greet
Meet and
เป็นรายการที่จะพาคุณลัดฟ้าไปเจอกับศิลปินระดับโลก
Exclusive มากตื่นเต้นค่ะ
เหมือนกับที่พาร์คได้เคยไป Meet&greet ที่ผ่านมา เช่น Ariana Grande Shawn Mendes Charlie Puth Britney Spears Jennifer Lopez หรือกับ Dua Lipa และในซีซั่นนี้พาร์คจะพาไปเจอกับ Dua Lipa ที่ปารีสฟรีตลอดทริป และเราก็ได้คัดเลือกผู้เข้าแข่งขันจากรอบออนไลน์ออดิชั่นจนเหลือ ห้า คนสุดท้ายที่จะได้มาแสดงบนเวทีในวันนี้
ร่างทรงดัวนะ
เรายังมี master class ที่ทุกคนจะต้องมาแข่งขันกัน
เกินไปปะ
จะมีผู้ชนะเพียงหนึ่งคนเท่านั้นที่จะได้ไปปารีสกับเราครับ
สวัสดีค่ะตูนนะคะ Alie Blackcobra ค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน Gawdland นะคะ สวัสดีค่ะ Prim Prao นะคะ
Palmery Gom ค่ะ
Année Maywong ค่ะ
วันนี้คิดว่าจะชนะไหมก็หวังลึก
ๆ ดูจากโชว์สิคะฟาดไม่ฟาด
คืออ้าปากค้างค่ะ
เต็มตัวเต็มที่ค่ะ หนูไหว้สาแล้วค่ะแม่
สำหรับคนที่ได้ไปต่อนะคะ
โอ้ยจะร้องไห้
พร้อมหรือยังคะ
Khun Park TV เราก็มากันที่โรงแรมเลเนซองนะครับ ขึ้นมาที่ชั้น House of Heels ครับ
วันนี้นะคะรู้สึกตื่นเต้นมากที่จะได้มาดูโชว์น้องๆ เพราะแต่ละคนเนี่ยได้ผ่านการออดิชั่นมาแล้วรอบหนึ่ง
สิ่งที่อยากจะเห็นในโชว์ของวันนี้นะคะ อยากจะเห็น creativity expectation ของเราเนี่ย is here ต้องการว้าว
นะคะถ้าคุณพร้อมแล้วเนี่ย คนแรกโชว์แรกกับเธอคนนี้ค่ะ Année Maywong
สวัสดีค่ะ Année Maywong ค่ะสำหรับการเตรียมตัวของแอนเน่นะบอกเลยว่าเตรียมตัวมาหนักมาก แอนเน่บอกเลยว่าแอนเน่จัดเต็มทางเสื้อผ้าหน้าผมความสามารถทุกอย่าง
Don't show up, don't come out, don't start caring about me now. Walk away, you know how. Don't start caring
I don't know what you're gonna do รอดูอยู่ค่ะ โอ้โหไอตื่นเต้นมากค่ะ
เหมือนอะไรที่แบบกำลังจะขุดออกมา
Oh my god
แวบแรกนึกว่า Dua Lipa มาเอง
อ้าปากค้างค่ะแบบหวอ
สะพรึง
ฟาดหนึ่ง
เขาโชว์ก่อนดิฉันแล้วดิฉันจะไปซื้ออะไร
คนข้างหลังตายแล้วค่ะ ตอนนี้เครียดหนึ่ง
มันปัง
ถ้าเกิดที่นี่ติดสลิงได้ก็คือจะติดค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะคณะกรรมการสำหรับโชว์นี้จากแอนเน่ค่ะ
ปันว่าโชว์ Année Maywong คือเขา pro อยู่แล้วเขาเซียนอยู่แล้ว ไม่ได้แปลกใจว่าเขาจะทำออกมาได้ดี ที่ปันชอบอย่างหนึ่งคือมีโชว์การเต้นหลายแบบ ไม่ว่าจะเป็นซาลซ่าหรือการเต้น pole dance ซึ่งเราได้เห็น talent หลาย ๆ แบบ
ชอบมาก คือแกะดูว่ามาเลย
รู้สึกเหมือนกับ Dua Lipa แสดงอยู่ข้างหน้าเราเลย
แล้วก็ถ้าเกิดไม่ได้แบบตอแหลด้วยนะคะ ทุกคนก็คงทราบว่าเราก็รู้จักกับนาง เพราะนางก็อยู่ที่นี่แล้วนางก็อยู่กับพี่เกดไม่ต้องคิดนะคะว่าจะลำเอียงสำหรับคนที่รู้จักอะค่ะ ยิ่งให้คะแนนน้อยมากกว่าเดิมค่ะ
ไม่รู้ว่าน้องเขามีสมองหรือเปล่าแต่ต้องรอถามดูใน คิว แอนด์ เอ ว่านางจะตอบได้ไหม
ถ้าอยู่ไม่ผ่านรอบนี้
อยู่ไทยแลนด์ค่ะ ไม่ต้องไปฝรั่งเศส
น่ากลัวอยู่นะครับ
ไม่ใช่ว่าแค่ perform เก่งอย่างเดียว แต่ถ้าโง่ก็ไม่ให้ไปนะ
คำถามแรก ถ้าคุณชนะรายการ Meet and Greet และได้ไปเจอกับ Dua Lipa คุณจะใส่ชุดอะไรตอน Meet and Greet เพราะอะไร
ค่ะ ถ้าเป็นแอนเน่ได้เจอ Dua Lipa จริง ๆ นะคะ แอนเน่จะเลือกใส่ชุดของ Versace เพราะว่า Dua Lipa เคย collab กับ Versace ค่ะ เป็นชุดสีชมพูบานเย็นนะคะ จริง ๆ แล้วก่อนที่ดัวจะมาเป็นนักร้องเนี่ย ดัวเคยเป็นนางแบบมาก่อนค่ะ เป็นอีกหนึ่ง talent ของ Dua Lipa
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ สำหรับน้อง ๆ อีก สี่ ท่านนะคะ แอนเน่อยากจะฝากบอกว่าเบอร์หนึ่งอ่ะเขาวางระเบิดไว้แล้ว อีก สี่ คนที่เหลือแก้เกมเอาเองนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ ตูนนะคะ หรือว่า Alie Blackcobra ค่ะ
เราถูกแขวนคอไว้ด้วย follower
ใจมาให้กำลังใจน้องตูนะคะ จริงๆเพื่อนหนูก็กดดันนะพี่ปาความแบบ influ มาประกวดก็กลัวว่าแบบเดี๋ยวโดนนั่นโดนนี่
เราไม่รู้ว่าผู้เข้าแข่งขันคนอื่น จะคิดว่าเราอะใช้สิทธิ์หรืออะไรเข้ามานะ ตูนอะใช้ความสามารถเข้ามาจริงๆ ทั้งหมดคือ passion และใจล้วนๆค่ะ แล้ววันนี้ตูนจะงัดออกมาให้หมดเลยค่ะ
I got you.
คือเปิดมานางร้องสด
You're mine. Come on, dance with me. Come on, dance with me.
เกดขนลุกตั้งแต่โชว์เริ่ม
มีหัวใจ มีการเล่นกับหัวใจ
บีบแล้วก็เป็นเลือดแล้วก็เลอะสีแดง
So burn when I'm not, then you're by yourself. I'm the answer to your prayers. I'll give you that pleasure, heaven. I'll give it to you hotter than hell.
When I got you next to me. All night, I'm riding with you. I know you got my back, and you know I got you. So come on, come on, come on. Let's get physical. If you don't wanna see me, don't show up. Don't show up. Don't start caring about me now.
ว้าว I ชอบมาก
เลิศมาก
I got you, moonlight, you're my starlight. I need you all night. Come on, dance with me.
ต้องให้เลยต้องให้เลย
สุด
รู้สึกพอใจในสิ่งที่ตัวเองได้ทำลงไปละ
สำหรับ Alie Black Cobra นะคะพี่เกดเซอร์ไพรส์มากเลย The whole thing แบบว่าขนลุกตลอดเลย คือ surprise after surprise after surprise นะคะ
ทำการบ้านมาดีมาก ใช้เมดเล่เลือกเพลงได้ดีมากตั้งแต่ต้นจนจบ
ประทับใจเยอะมาก เอาตรงๆนะ ไม่รู้ว่าจะหักตรงไหน อยากบอกเลยว่า professional
มากกว่าความว่า perfect
โอ้ยจะร้องไห้
I loved it. I absolutely loved it.
งั้นคำถามของคุณ ถ้าคุณเป็น Dua Lipa คุณจะทำอะไรหนึ่งวัน
หนูคงมาหาหนูตัวเองอีกคนที่ไทยมั้งคะ เพราะรู้ว่าแบบมีคนที่ชอบเขาอยู่ตรงนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน Gawdland นะคะ ผู้เข้าแข่งขันคนที่ สาม นะคะ inspire มาจากแกรมมี่ สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ที่Dua Lipa ขึ้นไปโชว์ค่ะ เต็มตัวเต็มที่ค่ะ ก็ตื่นเต้นมาก ๆ เลยค่ะ จริง ๆ ก็ drag เป็นศิลปะนะคะ ที่ตัวเราเองก็ชื่นชอบมาก ๆ ค่ะ แล้วก็อยากที่จะก้าวเข้าไปอยู่ในโลกของการเป็น drag queen นะคะ แล้วก็นี่ก็เป็นก้าวสำคัญมาก ๆ ก้าวแรกเหมือนกันค่ะ จะเป็นประตูเบิกทางให้เราได้เข้าไปสู่ความฝันของเราจริง ๆ ค่ะ
Movement ของน้องคือเหมือน Dua Lipa มาก ๆ
มี sex appeal ที่สูงมาก
เก๋มากลูกดี
เจอแน่
เราไม่สามารถละสายตาจากน้อง Gawdland ได้เลย จริง ๆ ว้าวมาก
น้องมี sex appeal ที่ไม่เหมือนใคร แล้วก็มี inner บนเวทีที่แบบแตกต่างแล้วเอาเวทีอยู่ท่าเต้นอะไรอย่างนี้เป๊ะ
แกะมาจาก Dua Lipa Live Grammy หรือเปล่า ใช่ คือเป๊ะมาก
เห็นภาพ Dua Lipa แบบชัดมากทุกคนแบบเออเหมือน
สายตาเวลาแบบส่งออกมามันมีความ flirty แน่ชอบมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ถึงคำถาม คิว แอนด์ เอ นะครับทำไมเราถึงต้องเลือกคุณไป Meet and Greet กับ Dua Lipa ที่ปารีสครับ
เอ่อเพราะว่าหนูอะค่ะมีความตั้งใจอยากจะเข้ามาทำ drag เต็มตัวด้วยและนี่ก็เป็นโชว์แรก ๆ ที่เข้าส่งประกวดแข่งขันดังนั้นหนูคิดว่าหนูเป็น new face หนูคิดว่าหนูควรได้รับโอกาสนั้นค่ะ
ขอบคุณมากครับ
คนต่อไปคนนี้บอกเลยว่าเป็นหญิงหนึ่งเดียวในนี้ คุณ Prim Prao
สวัสดีค่ะ Prim Prao นะคะ จันทิพย์แสงรังสีนะคะ วันนี้คิดว่าจะชนะไหม เอาจริงๆก็หวังลึกๆ อ้อนกรรมการแล้วกันนะคะ อยากจะขอคะแนนนะคะ
แต่ว่านางแซ่บมาก
เคยรู้เคยรู้เคยรู้ว้าว
เล่นกับคนดู
เขาเป็นผู้หญิงคนเดียวท่ามกลาง drag อะ
ไม่ได้แพ้ drag queen เลยนะคะ
ก็นางเลิศอะ
If you don't wanna see me dancing with somebody, if you wanna believe that anything could stop me, don't show up, don't come out.
เหมือนกับว่าหนูอยู่บนคอนเสิร์ตจริง ๆ เลย
เลิศมาก
สำหรับน้อง Prim Prao นะคะ โชว์ performance ของหนูเนี่ยดีมาก
แซ่บมากเลยค่ะ
ดูมีความมั่นใจมาก ก็เล่นกับทุกๆคนไม่กลัวสายตาของกรรมการเลย
ดูแล้วมีความเป็น performer สูงมาก เอาคนดูอยู่นี่ถ้าเกิดว่าเป็นคอนเสิร์ตก็คือเหมือนอยู่ในคอนเสิร์ตจริง ๆ เลย
คำถามคือว่าถ้าคุณเป็นผู้ชนะแล้วก็ติดโควิดก่อนเดินทาง
แรงมาก
คุณน้องจะทำยังไงคะ
พิมว่าโอกาสมันยังมีอีกในวันข้างหน้า มันเป็นสิ่งที่แบบเกิดขึ้นได้ ดังนั้น it's okay ค่ะ ชีวิตเรายังอีกยาวไกลค่ะ
ผิดค่ะ น้องต้องบอกว่าหนูจะให้พี่ลูกเกดไปแทนค่ะ
แรงมาก
นั่นคือคำตอบที่ถูกค่ะ
เราต้องได้ไปด้วยกันไม่ใช่เหรอคะพี่เกด
โอเค ขอบคุณมากค่ะ
คนสุดท้าย Palmery Gom ค่ะ
สวัสดีค่ะ ปาล์ม Palmery Gom ค่ะ ก็คิดคอนเซ็ปต์คนที่แบบผิดหวังในความรักแล้วแบบโดนกดขี่ในความรักแล้วเรารู้สึกแบบเราต้อง move on แล้วเราจะต้องแบบก้าวไปข้างหน้าก็เลยเอาตรงนั้นมาเป็นคอนเซ็ปต์ในการโชว์ครั้งนี้ค่ะ
ร้องไห้หนึ่ง
ก็ถอดชุดป้าง
ดีมาก
ปันว่าน้องเนี่ยแรงไม่ตก
ไม่รู้ว่าเอาพลังงานมาจากไหนเยอะขนาดนี้นะครับ แล้วทุกคนดู enjoy ไปกับโชว์อะ
ถอดถุงมือแล้วก็มี glitter ฟุ้งออกมานี่เป็นช็อตที่สวย
หนูดีใจมาก ๆ ที่ได้กลับมาทำโชว์อีกครั้งหนึ่งดีใจที่ได้ทำวันนี้
โอ้โห เก่งมาก
ชอบเพลงแรกมันเป็น edit ที่ดี voguing element
ชอบ transition ในแต่ละเพลงอะใช้แรงเยอะมาก
แรงไม่ตกเลย หนูกินอะไรก่อนโชว์คะฟาดไปกี่เม็ดคะลูก
คำถาม คิว แอนด์ เอ นะครับ คุณชอบโชว์ไหนของ Dua Lipa มากที่สุดเพราะอะไร
ที่ปาล์มชอบที่สุดนะคะ ก็จะเป็นโชว์ Don't Start Now เอ็ม ที วี อี เอ็ม เอ ค่ะ แล้วปาล์มได้เห็นศักยภาพของ Dua Lipa ที่ร้องเต้นดีขึ้นมาก ๆ จนปาล์มประทับใจแล้ว ทุกวันนี้ปาล์มก็ยังดูอยู่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เก่งมาก
ค่ะช่วงเวลาสำคัญมาถึงแล้วนะคะ ก็คือผลการตัดสินค่ะ เราจะหารอบนี้ สาม คน
รู้สึกเป็นการตัดสินใจที่ยากมาก ๆ เพราะว่าทุกคนคือเกินที่เราคาดหวังไว้มาก ๆ แล้วเวลาเพียง เจ็ด วัน แต่ว่าออกมาขนาดนี้สุดยอดครับ
มาถึงจุดนี้คือเก่งมาก ๆ แล้วอยู่ผ่านมารอบหนึ่งแล้ว
ก็อยากจะขอบคุณนะคะที่ทำให้วันนี้เนี่ยสนุกแล้วก็มีความสุขแล้วก็เห็นศักยภาพของแต่ละคนด้วย แต่ว่า The show must go on ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ
สำหรับตั๋วใบแรก จะเป็นใครคะ
คนแรกนะคะที่จะผ่านไป Final Three คือ คุณ Prim Prao ค่ะ
คุณพาร์คใครคะ
Année Maywong ครับ
คนสุดท้ายนะคะ ยินดีกับ Alie Blackcobra ค่ะ สำหรับน้องๆอีกสองท่านนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ สู้ต่อไปนะลูก ครั้งต่อไปเราเจอกันอีกมาแรงกว่าเดิมนะคะ คุณลูกค่ะ
ก็ดีใจกับผู้เข้ารอบในครั้งนี้ด้วยนะครับ
รอบต่อไปเนี่ยน่าจะมันแน่นอนฟาดของออกมา
ต้องให้เลิศกว่านี้ห้ามแผ่วนะคะ
เดี๋ยวเจอกัน week หน้านะครับ
ฉันรอดูอยู่นะคะ
ฉันมีไม้เด็ดตลอด รอดูสิคะ
สัปดาห์หน้าเราจะมา master class กันนะฮะ
รู้สึกตกใจเล็กๆ ที่ตกใจมากคือเก็บคะแนนวันนี้ด้วย
ก็งงเหมือนกัน
ไปค่ะ ไปค่ะ ไปร้อง
I got you moonlight you're my
วันนี้ทุกคนก็ต้องตั้งใจนะครับ เพราะว่ามันจะได้คะแนนพิเศษไปรวมกับ Week Final Show
เกินไปปะ
เจอกัน
Khun Park T V.